เชื่อว่าคุณเองอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต อยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าเศรษฐีไม่ได้แปลแค่ว่าคนรวย แต่เศรษฐีแปลว่าผู้ประเสริฐ เศรษฐีไม่ได้แปลแค่มีทรัพย์ แต่จะต้องมีความสุขด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือจะต้องทำให้ผู้อื่นมีความสุข นั่นแหละค่ะ ถึงจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริงค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จโดยการเป็นคนที่มีความสุข เราจะต้องทำอย่างไร วันนี้ครูเก๋มีแนวคิดดีๆเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ท่านดอกเตอร์จอห์น ฮาร์ดี ซึ่งได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของมนุษย์เอาไว้ ว่าจะประกอบไปด้วยหลักสามประการค่ะ ได้แก่สุขภาพ ความสัมพันธ์ แล้วก็ความสำเร็จ ข้อแรกที่เป็นเรื่องของสุขภาพ ก็เปรียบเสมือนรากฐานของชีวิตของคนเราค่ะ หากเราเป็นคนที่มีสุขภาพดี ชีวิตด้านอื่นๆ มันก็จะมั่นคงและก็ดียิ่งขึ้นไปด้วย สุขภาพที่ดีจะทำให้เรามีพลัง มีความสดใส และสามารถใช้ชีวิตของเราทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ ข้อที่สอง ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อน คนรัก จะส่งผลต่อความสุขของเราเป็นอย่างมาก การมีคนให้รัก ให้เกียรติ ให้กำลังใจ จะช่วยให้เรามีความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และก็มีความสุขค่ะ และอย่างที่สาม ความสำเร็จ ความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพียงแต่เราสามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง นั่นก็จะส่งผลต่อความสุขของเราแล้วค่ะ และแน่นอนว่าทั้งสามข้อที่ครูเก๋ได้กล่าวไป ทั้งความสำเร็จ ความสัมพันธ์สุขภาพ สามข้อนี้มีองค์ประกอบเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน หากขาดซึ่งข้อใดข้อหนึ่ง มันก็จะเกิดความไม่สมดุลค่ะ ย่อมส่งผลต่ออย่างอื่นด้วย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆค่ะ หากเราสุขภาพไม่ดี มันจะส่งผลต่อพลังงาน และก็ความสดใสในการใช้ชีวิต ทำให้ความสัมพันธ์และความสำเร็จของเรามันเป็นไปได้ยาก หรือหากเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี มันจะย่อมทำให้เรารู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า ซึ่งความเหงากับความเศร้าก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพ และก็ความสำเร็จในที่สุด หรือหากเราไม่มีความสำเร็จในชีวิต เราย่อมรู้สึกท้อแท้ หมดกำลัง หมดกำลังใจ การที่เราไม่มีกำลังใจเรารู้สึกเครียด ก็ส่งผลต่อสุขภาพ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ หงุดหงิดต่อคนอื่นอีกนะคะ ดังนั้นการที่เราจะบรรลุความสุขที่แท้จริงทั้งสามข้อ มันก็เลยจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญควบคู่กันไปด้วย เราลองมาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะทำให้ทั้งสามอย่างสัมพันธ์กัน แล้วเราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นความสุขแบบเซโรโทนิน เจ้าเซโรโทนินนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นความสุขที่เกิดจากความรู้สึกสงบ ความมั่นคง ความมั่นใจ อารมณ์ดี รู้สึกมีคุณค่า รู้สึกดีกับตัวเอง ตัวอย่างเช่นเวลาที่เราออกกำลังกาย เราได้ออกแดด เราได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นพวกไข่ พวกนม พวกถั่ว เราได้ฝึกสมาธิ เราได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ได้ทำงานอดิเรก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาข้างต้น มันจะส่งผลให้เราอารมณ์ดี มีความมั่นใจ นอนหลับพักผ่อนในตอนกลางคืนได้อย่างเพียงพอ แล้วก็จัดการความเครียดได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญเราจะรู้สึกภูมิใจและก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ความสุขแบบที่สอง จะเป็นความสุขแบบออกซิโทซิน ลักษณะแบบนี้จะเป็นความสุขที่เกิดจากความผูกพัน ความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทร ตัวอย่างกิจกรรมที่จะทำให้เกิดออกซิโทซินนะคะ ก็คือการกอดกับคนที่เรารัก การใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัว การเล่นกับสัตว์เลี้ยง การช่วยเหลือผู้อื่น การทำบุญ การทำทาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้กิจกรรมข้างต้นจะส่งผลให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสร้างความสัมพันธ์ที่ดี รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และก็ลดความเครียดค่ะ ส่วนความสุขแบบที่สามจะเป็นความสุขแบบโดพามีน ลักษณะนี้ก็นะคะจะเป็นความสุขที่เกิดจากความรู้สึกตื่นเต้น ความท้าทาย ความใฝ่ฝัน กิจกรรมก็อย่างเช่นว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายและทุ่มเทเพื่อบรรลุเป้าหมาย แล้วเราทำได้เราจะรู้สึกว่าสารโดพามีนมันหลั่ง หรือเวลาที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป การเล่นกีฬา การลองฝึกกิจกรรมที่ไม่เคยทำ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ทำให้เรามีแรงจูงใจ มีพลัง มีความมุ่งมั่น แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจเมื่อเราประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปได้ว่าความสุขทั้งสามแบบ มันมีความสำคัญต่อชีวิตของเรา ก็เปรียบเสมือนกับว่ามันสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ถ้าเราสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไป มันก็จะไม่มีความสมดุล ดังนั้นเราต้องรักษาหรือประคับประคองให้ดีทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ความสำเร็จ มันถึงจะนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เพราะบางคนคิดว่าตั้งใจทำงานเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ จนลืมไปว่าเราเองก็มีครอบครัวที่จะต้องดูแล บางคนทำแต่งานจนไม่ได้สนใจคนรอบข้าง กว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วและกลับไปหาคนรอบตัวของคุณ วันนั้นเขาอาจจะไม่ได้อยู่รอคุณแล้วก็ได้ หรือบางคนตั้งใจทำงานมากจนลืมดูแลใส่ใจสุขภาพ คุณอาจจะประสบความสำเร็จก็จริง มีเงินทองมากมายมหาศาล แต่จะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ถ้าไปนอนใช้เงินอยู่ในโรงพยาบาล เพราะว่าที่ผ่านมาคุณ คุณลืมที่จะใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง ดังนั้นทั้งสามข้อนี้ขอให้มันเป็นไปด้วยความสัมพันธ์กัน และเมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้ความสุขที่แท้จริงทั้งสามด้านควบคู่กันไป หวังว่าคุณจะนำข้อคิดดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันค่ะ มีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ